ไปดูที่เรื่องราวของฟุตบอลเอเชียนคัพกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอกับท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะครับแล้วก็ได้ถามนะครับว่าเออทางรัฐบาล
ครับ
พอจะมีวิธีที่จะช่วยได้ไหมนะท่านก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยได้เชียร์และได้ดูทีมชาติไทยในฟุตบอลรายการนี้แบบถ่ายทอดสดนะฮะ
อืม
ไม่ต้องการให้ไปดูผ่านทางช่องทางธรรมชาตินะท่านก็พยายามจะหาวิธีอยู่แหละนะฮะ หาวิธีดูว่ารัฐบาลสามารถไปช่วยตรงไหนได้บ้างนะครับ
คือท่านก็บอกว่าท่านก็อยากดูตัว
อืม อืม
ใช่
ท่านเองอ่ะอืม
ท่านก็เป็นแฟนฟุตบอลตัวยงคนหนึ่งนะครับเคย
อืม
ครับ
ลงทุนไปดูลิเวอร์พูลที่ยุโรปมาแล้วหลายครั้งหลายหนนะ
อ่า
อื ม
เออนะฮะ จากกรณีที่แฟนบอลชาวไทยวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์เป็นวงกว้างนะครับหลังจากที่ประเทศไทยยังไม่ได้ ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด
อืม
การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในรอบสุดท้าย ที่ประเทศกาตาร์ในระหว่างวันที่ สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์มาให้แฟนบอลชาวไทยได้ชมกันแบบถ่ายทอดสดในลักษณะที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะคือไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ทีมที่เข้าสู่รอบสุดท้ายนะแต่ว่าเป็นทีมเดียวที่
ครับ
ยังไม่ม
ซื้อลิขีสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการนะครับทางที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มขึ้นก็คือวัน
อ่า
เอ่ออีกสองวันข้างหน้านี้แล้วอ่ะ
เราคิดดูสิ
อ่าวันพรุ่งนี้แล้วสิบ
วันพรุ่ง
พรุ่งนี้
สองใช่ไหม
นี้แล้วเออใช่วันพรุ่งนี้แล้ว
ทั่ว
นี่
นะครับ
โลกเนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์ไปไม่ใช่แค่เอเชียนะ
คือจะยุโรปเลยเขาก็
ใช่
ในยุโรปยุโรปก็ซื้อเขาซื้อไปสองร้อยกว่าชาติอ่ะ
ซื้อใช่ไหม เออ
บางชาตินั้นไม่คิดว่าจะซื้อก็ซื้อนะครับอย่างตีมอร์
เออติมอร์ก็ซื้อแล้ว
ตีมอร์ก็ซื้อแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ไหมอืม
อืม
ทางที่ตีมอร์เนี่ยไม่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายเนี่ยแต่เขาก็ซื้อในขณะที่เราเนี่ยทีมช้างศึกเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแต่ปรากฏว่าเป็นชาติที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับผู้สื่อข่าวได้เจอกับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านก็กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่าเจ้าตัวก็อยากจะดูเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปพูดคุยดูนะฮะเพราะอยากให้คนไทยได้รับชมแต่ยังไม่ทราบว่าตัวเลขจำนวนเงินจำนวนเงินค่าลิขสิทธิ์มันเท่าไหร่นะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับ คุณเศรษฐานะครับก็ได้กล่าวว่าเข้าใจและอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่คงต้องมีการหารือกันก่อนอย่างน้อยรัฐบาลคงต้องดูก่อนว่าความพยายามของรัฐบาลจะสามารถทำตรงไหนได้บ้างนะ
อืม
อืม
ก็อย่างที่ได้บอกในช่วงต้นรายการแหละว่าจู่ๆจะให้ท่านเนี่ยสั่งการไปเลยเนี่ย เพื่อให้หน่วยงานของรัฐบาลหน่วยงานหนึ่งไปซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ยมันอาจจะทำให้
อืม ใช่
ประชาชนคนอื่นที่เขาไม่ได้อยากดูบอลอาจจะไม่พอใจได้
อืม
อืม
อืมนะ
อืม นะ แต่พูดถึงอย่างเอเชียนคัพเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในกฎ must have ได้นะต่อว่าไหมเพราะว่าไทยมีสิทธิ์ไปเตะ
ใช่มัน
แต่ว่าจริง
ไปเล่นไง
ใช่
แต่ว่าไม่ได้อยู่ถูกไหม
ไม่ได้อยู่ไง
ไม่
อืม
ไม่ได้อยู่ก็เลยแบบไม่ได้อะไรเงี้ย
ได้อยู่ คือที่ผ่านมามันไม่เคยมีปัญหาไงเพราะว่ามันมีเจ้าของลิขสิทธิ์
อืม
อยู่แล้วนะครับอย่างคราวก่อนก็คือของช่องเจ็ดเขา
อืม
คือช่องเจ็ดตอนตอนยุคก่อนหน้าเนี้ยเขาซื้อทางแพ็คทั้งหมด
เออ เออเออ
ซื้อซื้อให้ใช่
ซื้อใหญ่เลย
แล้วก็แบ่งไปออกที่ช่องทางเขาอะบักกะบูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือคือ ใช่ ใช่นะฮะคือรอบสุดท้ายเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาไม่แบ่งอยู่แล้วครับ
อืม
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 นะคือเขาจะขายแบบทุกแมตช์อยู่แล้วนะครับ
อืม
อย่างคราวก่อนช่องเจ็ดก็ถ่ายเฉพาะทีมชาติไทยไงส่วนทีมอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเขาก็ไปลงบักกะบูแทน
เออเออ
เออนะอย่างผมก็ติดตามแทบทุกนัดเหมือนกันสำหรับเอเชียนคัพเมื่อปี
อืม
สองพันสิบเก้า ที่ ยู เอ อี เป็นเจ้าภาพนะครับอืมนะฮะในครั้งนี้เนี่ย
อืม
ซึ่งความคืบหน้า ของคนที่อยู่ในวงในเนี่ยเขาก็บอกว่า มันก็มีสองเจ้านะที่พยายามที่จะติดต่อซื้อลิขสิทธิ์นะครับเจ้าแรกก็คือไทยรัฐทีวีนะครับซึ่งแน่นอน
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าไทยรัฐทีวีเนี่ยเขาเป็นสถานีที่มักจะถ่ายทอดสดเกมทีมชาติไทย
อือฮึ
อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าไทยรัฐเนี่ย
อืม
เจรจาต่อรองขอซื้อเฉพาะทีมชาติไทยได้ไหม
ครับ
อืม
นะครับสามแมตช์บวกนะครับก็คือสามแมตช์ในรอบแรกนะครับแล้วก็
บวกถ้าเกิดเข้ารอบ
แมตช์ในรอบน็อกเอาท์ ในกรณีที่ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
อืม
ในขณะที่อีกเจ้าหนึ่งนะครับก็ติดต่อเหมือนกันนะครับ อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยขอไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันว่าเป็นเจ้าไหนนะแต่ว่าเป็นเจ้าที่ถ่ายทอดสดกีฬาได้
อ่า อ่า อุบไว้ก่อน
อืม
เยอะนะในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็กำลังเจรจากันอยู่
อ่าอ่าอ่าใช่ อ่า
บางกระแสก็บอกว่าตอนเนี้ยมันมีข่าวดี
อืม
อืม
นะครับอาจจะมี การแถลงข่าวเออไม่เชิงไม่เชิงแถลงข่าวเขาเรียกว่าเป็นเป็นข่าวแจกที่
อืม อ่า ประกาศ
ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า
อ่า ซื้อลิขสิทธิ์
มีการซื้อลิขสิทธิ์ในวันนี้นะ
ในวันนี้ด้วย
อ่าอ่า
อืมประมาณกี่โมงพี่ต่อ
อันนี้คือวงในเขาบอกมาแบบนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน
รอลุ้นกันวันนี้แล้วกัน
คือผมก็ลุ้นเหมือนกันเพราะผมก็อยากดูเอเชียนคัพ
อืม
ใช่
อยากดูเกาหลีใต้อยากดูญี่ปุ่นอยากดูซาอุอยากดูอิหร่าน
อืม
อยากดูหลายๆทีมแม้กระทั่งเวียดนามผมก็อยากดู
อยากดู ใช่อยากดูเวียดนามด้วย
เวลาเตะก็ดีนะถูกไหม
อืม
ใช่
คือเราก็อยากเห็นผลงานของคู่แข่งด้วย
เวลาเตะ ใช่เวลาเตะมันช่วงค่ำๆไปมันช่วงแต่มันก็เป็นช่วง
สามทุ่ม
prime time อะนะมันก็พูดยากอะแต่ว่า
ใช่
แต่ละช่องเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีช่องทางสำรองในการออก
เดี๋ยวนี้มันมีเยอะถูกไหม
อากาศของเขาอยู่แล้วใช่ไหมเออก็ จริงๆในมุมของเราเนี่ยถ้าในความคิดเราเราคนกีฬาคนโดยเฉพาะฟุตบอลเนี่ยเราก็รู้สึกว่าถ้าซื้อมา มันขายได้นะเออแต่ว่าโอเคเรื่องพวกนี้มันก็ต้องว่ากันด้วย
ใช่
<laughs> ตัวเลขจริงๆอ่ะใช่ไหมมันอาจจะไม่
อืมอืม
อืม
ได้ ถ้าเหมือนมันคุ้มอ่ะเขาก็คงซื้อกันไปแล้วอืม
เราเราเรายิ่ง เราเรายิ่งตอนเนี้ยพอมันเริ่มทัวร์นาเมนต์จะเปิดฉากแล้วอ่ะการขายสมมติถ้าซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาจริงๆนะคะกว่าจะขายสปอนเซอร์ได้อีกก็จะไม่ทันนะ
อืม
ใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่
ไหมล่ะคือถ้าสมมติว่ามีเวลาอาจสมมติซื้อมาปีหนึ่ง
อืม
รู้เบื้องรู้ล่วงหน้าเลยว่าเดี๋ยวรายการนี้จะได้ถ่ายทอดสดหนึ่งปีช่วงเวลาก่อนหน้าเนี้ย
อืมใช่ ใช่ เออทั้งประชาสัมพันธ์
ทางทางเซลล์ทางอะไรก็ตามแต่ก็ไปขายไปอะไรกันได้แต่ว่าณตอนนี้มันมันฉุกละหุกมากมันจะขายมันก็ยากอ่ะหรือสปอนเซอร์บอกว่าอยากจะซื้อแต่ปิดยอดไปแล้วอย่างเงี้ย
ทั้งหาสปอนเซอร์เออจริง อืมอืม อืมอืม อืมอืม
อืม
ก็ถ้าถ้าซื้อตอนนี้ก็จะได้ในเรื่องเป็นฮีโร่ขี่ม้าขาว
อืม
ในความรู้สึกของแฟน
มีเมื่อวานน่ะพี่ชี่อ่านคอมเมนต์ในโลกโซเชียล
ครับ
ๆอ่า
มีคนแซวเหมือนกันนะว่าอยากฟังเพลงใหม่
ว่า อยากฟังเพลงใหม่
คือตอน
เออ
อยากฟังเพลงอีกครั้งหนึ่ง
เอออยากฟังเพลงอีก
ตอนยูโร
เออ
ครั้งหนึ่ง
เนี่ยนะแอโรซอฟมาซื้อสองวันก่อนที่ยูโรจะเริ่มนะ
เออ
อืม
เอ้ยยังเป็นที่พูดถึงทุกวันนี้นะจริงนะ
อ่าพี่ ใช่นะพี่พลพลก็ใช้เวลาแต่งเพลงแค่วันเดียว
ใช่
โอ้ยเขาไม่ถึงวันด้วยเขาบอก
นะครับ
เออแป๊บเดียว
ครึ่งชั่วโมงแป๊บ
เออ
แป๊บเดียว
เดียว
แต่ถ้าหากว่าวันนี้
เพราะ งานร้อน
อืม
แต่ถ้าหากว่าวันนี้เราสามารถซื้อลิขสิทธิ์เอเชียนคัพในเมืองไทยมาได้เนี่ยนะหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ซื้อมาได้เนี่ยไอคนแต่งเพลงเนี่ยโอ้โหต้อง ต้องต้องต้องแต่งแบบโดยด่วนนะ
เต็มเต็ม แต่ผมว่าก็เออแต่ว่าเราเราจะเตรียมไว้ก่อนแต่งเตรียมไว้ก่อนก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้เขาจะจ้างเราแต่งหรือเปล่า
<laughs> ก็นั่นน่ะสิ
แต่ว่าเอ้ย
เนี่ย
เออ
อันนี้ยกกรณีตัวอย่างอย่างแอโรซอฟนี่เขาทุกวันนี้ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นในความรู้สึกของแฟนบอลก็คือยังพูดถึงเลยว่า
อืม แล้วไม่พี่เชื่อว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แฟนบอลนะคนทั่วไปอ่ะก็ยังจำได้
เข้ามาแบบ ใช่ก็คือ
ใช่
จำได้ไม่ใช่จำแค่เพลงนะแต่หมายถึงว่าจำผลิตภัณฑ์เขาได้อะ
อืม
เออ
แล้ว ผมว่าเขาก็พร้อมจะสนับสนุนนะ
ใช่นะฮะแล้วแล้ว
เอ้ยมันก็เป็นความเป็นฮีโร่อยู่นะ
แล้วเราก็ไม่คิดว่าเพลงมันจะเป็นไวรัลไงเพราะหลังจากที่เพลงของพี่พลพลปล่อยออกไปปุ๊บเนี่ยนะฮะไม่กี่วันหลังจากนั้นมีคนเอาเพลงเนี่ยไป cover เต้น TikTok
เยอะเลย
เต้นในโลกโซเชียลเพียบเลย
ตอนนั้นมันกระแสเยอะ
โอ้ก็ถึงถึงขั้นพี่สรยุทธต้องเรียกไปสัมภาษณ์ไหม
เออ
เออตอนนั้นมันกระแสเลย
เออแต่แต่ว่าพอเพลงสองอ่ะอาจจะไม่ฮิตเท่าเพลงแรกหนูว่าเพลงแรกคลาสสิกสุด
อืม บอก
เพลงเพลงสองรู้สึกว่าพี่จอมไป
ไปเต้นด้วย
ไปไปไปเป็นไปเป็นไปแสดง
ไปแสดงด้วย
อ่ามิวสิกวิดีโอด้วย
<laughs> เออ
แต่แต่มันไม่ทันแล้วไม่ทันเพลงแรกแล้ว
ไม่ทันเพลงแรกเพลงแรกกระแสดีกว่า
ก็ อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าใครเข้ามาจะได้ในเรื่องภาพลักษณ์มากเลยแต่ว่าโอเคแหละการลงทุนก็มันก็เป็นเม็ดเงินนะนะก็เข้าใจนะครับอ่าจะคุ้มค่าไม่คุ้มค่าเนี่ยโอ้โห
อืมอืม ค่ะ
จริงๆเอาจริงโอกาสเข้าเนื้อก็สูงแต่ว่าอ่ะในระยะยาวก็เป็นเรื่องเครดิต
มันอาจจะคือคือถ้าถามนะพี่ชี่ว่าถ้าสปอนเซอร์เข้ามาอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นเงินที่
ของ ลงขันกันน่าน่าจะได้ลงขัน
อืม
เห็นเป็นชัดเจนแต่มันคือภาพลักษณ์และ
ใช่ไง ใช่เป็นภาพลักษณ์
ภาพจำ
ใช่
อืม
อืมนะคุณอย่างคุณปอนเมบริกก็คอมเมนต์มาก็ถือว่าน่าสนใจนะเขาบอกว่าเวลามันชนกับละคร
ใช่ตรงนี้แหละ
นะครับพอเวลามันชนกับละครปุ๊บเนี่ยทีวีหลักเขาก็มองว่ามันโอกาสที่ยอดวิวมันจะเยอะมันก็ค่อนข้างจะน้อย
ใช่คือ
นะฮะ
อย่างที่บอกคือเราก็รู้สึกว่าฟุตบอลมันเฮ้ยมันก็น่าสนใจรายการนี้อยากดูแต่ว่าในแง่ความแมสความใหญ่
อืม
ทั้งประเทศอะ
อืม
ละครมันคนดูเยอะกว่าอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้อะมันมันปฏิเสธไม่ได้ไงมันวัดกันด้วยเรตติ้ง
ใช่ ครับจริงๆผมเสียดายนะถ้าหากว่าท่านนายกเศรษฐาเนี่ย
นะ
ได้ทราบเรื่องนี้หรือว่ามีผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์ท่านเรื่องนี้ก่อนที่เอเชียนคัพจะเริ่มประมาณหนึ่งเดือน
อื
นะฮะ
ม
ท่านอาจจะใช้เขาเรียกว่าอะไรความสนิทสนมกับนักธุรกิจคนอื่นๆที่ท่านรู้จักเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า
อ่ะเพื่อนๆมาช่วยกันลงขันหน่อยอะไรทำนองเนี้ยเพราะท่านเป็นนักธุรกิจไงนะฮะดังนั้นในแวดวงธุรกิจท่านก็น่าจะรู้จักคนเยอะนะครับแต่ว่าพอท่านมารู้เมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาสองวันก่อนเตะไม่รู้ว่า
อืม อืม
ท่านจะดำเนินการช่วยเหลือทันหรือเปล่านะครับ
อืม
อืม
แต่ก็ท่านก็จะเร่งมืออย่างเต็มที่นะ
อืม
ในเรื่องนี้นะครับแล้ววันนี้อย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันอาจจะมีข่าวดีก็ขอให้มันเกิดขึ้นเถอะ
อ่าลุ้นกันลุ้นกันนะฮะ
ใช่นะครับไปดูกันที่
อ่ะ
เรื่องราวของทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับทีมชาติไทยนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเขาก็อุ่นเครื่องอย่างคีร์กิสถานก่อนหน้านี้ก็อุ่นเครื่องกับเวียดนามนะ
อุ่นเครื่องเหรอ ครับ
อืม
ซึ่งเขา เห็นความสำคัญกับแมตช์แรกที่จะเจอกับทีมชาติไทยมากนะครับถึงขั้นเชิญเวียดนามอุ่นเครื่องด้วยกับเขาเนี่ยนะครับเพราะว่าเขามองว่าเวียดนามกับไทยเนี่ยคล้ายๆกัน
อ่า อ่าอ่า
นะครับอยู่ในอาเซียนเหมือนกันซึ่ง คีร์กิสถานก็ชนะเวียดนามไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอืมนะฮะในขณะที่อีกหนึ่งทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับไทยก็คือซาอุดิอาระเบียซาอุดิอาระเบียกับกาตาร์จริงๆไม่ได้ห่างกันมากนะแต่โรเบโตมันชินีกุนซือของเขาที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นกุนซือของทีมชาติอิตาลีแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยนะครับเขามองว่า
อืม
ไปเก็บตัวที่กาตาร์เนี่ย
อืม
ยาวๆเลยดีกว่าประมาณนั้นตอนนี้แคมป์ของเขาก็อยู่ที่กาตาร์นะครับแล้วก็อุ่นเครื่องเอาชนะฮ่องกงไปสองประตูต่อศูนย์นะครับซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งนะแม้ว่า
อืมอืม อืม
หลายคนอาจจะมองว่าพวกเขาเป็นรองทั้งเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นก็ตามที
อืม
นะครับส่วนทีมชาติไทยเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับอุ่นเครื่องภายในกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับทำให้ไม่มีสื่อมวลชนจากที่ไหนไปทำข่าวได้เลยนะครับ
อืม
แล้ว
ไม่รู้ว่ารูปเกมเป็นยังไงด้วย
แจ้งตั้งแต่เริ่มเลยว่าจะไม่บอกว่าผลการแข่งขันจะเป็น
นะฮะ
อืมอืม
อย่างไรคือเหมือนทุกอย่างอุบเอาไว้แล้วรอ
เงียบ
ครับ
ให้ไป คือคือที่อุบเอาไว้เนี่ยบางทีไม่ได้ไม่อยากบอกแฟนๆกีฬาชาวไทยหรือไม่อยากบอกสื่อไทยนะ แต่ถ้าเกิดว่าบอกสื่อไทยบอกแฟนกีฬาชาวไทยมาพอมันเป็นข่าวเนี่ยมันก็จะไปถึงคู่แข่ง ไม่อยากจะให้คู่แข่งรู้
ใช่ เออนะฮะ
แล้วจริง
ไม่ได้บอกแม้กระทั่งผลการแข่งขันด้วยนะแต่ก็มีคนไปสืบมานะ
ๆเป็นไงบ้าง
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเขาบอกว่าเสมอสี่ต่อสี่อ่ะไม่รู้จริงหรือเปล่า
เหรออ๋อ้
โอ ยิงกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะแล้วเขาปิดไม่ให้ดูไม่ใช่เหรออาจจะถามนักบอลอะไรเงี้ยเอออาจจะถามนักบอลหรืออะไรเงี้ย
เออประมาณนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ อันนี้อันนี้ไม่ชัวร์นะไม่ยืนยันนะต้องขออภัยด้วยนะหากว่ามันไม่ใช่
อ่า แต่ว่า
สกอร์นี้
ที่ว่าปิดก็ดีละความวุ่นวายในการเตรียมความพร้อมอ่ะมันจะได้ไม่เยอะมาก
อืม
ใช่นะครับ
เอานึกง่ายๆแค่ว่าถ้ารู้ผลเนี่ยเดี๋ยวเสียงวิจงวิจารณ์อะไรมาอีกวุ่นวายอีกนะเอาให้
อืม
อืม
ตามอิชิอิเขา เขาจัดการ
วางแผนไหม
ค่ะ
วางแผนอ่ะทีนี้ไปดูผลงานทีมไทยในในในรายการนี้หน่อยเอเชียนคัพ
อืม ใช่
ปีเจ็ดสองนู่นเลยนะโอ้โหเจ็ดสองมันห้าสิบ ห้าสิบสองปีเข้าไปแล้วนะฮะเราเป็นเจ้าภาพแล้วก็เข้าร่วมแข่งเป็นครั้งแรกจบที่
ครับ
ค่ะ
สาม
โอ้โหอันดับดีนะตอนนั้นอะ
ครับ รู้สึกว่ารอบสุดท้ายจะมีแค่หกทีมเองมั้ง
มีแค่เออมีน้อยใช่ไหม
ตอนนั้นคือมันยังไม่ไม่แพร่หลายเหมือนกับตอนนี้ไง
อ่า
เออ
เราผ่านเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยเจ็ดครั้งจากสิบแปดครั้งนะ
ครับ
ถัดมาปี เก้าสองก็ตกอ่าจบจบที่รอบแรกก็คือตกรอบแรกหมดเก้าสอง เก้าหก สองพัน สองพันสี่นี่เข้ามาต่อเนื่องเลยนะ
ค่ะ
สี่ปีติดเลยแล้วก็เอ่อปีสองพันสิบเก้าเนี่ยได้เข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายที่แพ้จีนป่ะใช่ไหม
เออใช่ใช่แพ้จีนครับ
ใช่ไหมที่ลิปปี้อ่ะนะ
ฟิลิปปีโชว์การแก้เกมมันฮะแล้วก็เราก็แพ้แล้วก็ตก
เออเออ
โอ้ที่ที่ตอนแรกเรานำก่อนแล้ว
รอบสิบหกทีม
ใช่ใช่ใช่นำครึ่งแรก
เราเกือบจะเข้าคิดว่าสร้าง
อืม
ครึ่งหลังเจอบอม
ประวัติศาสตร์เข้ารอบแปดอืม
ครึ่งหลังบอมใส่อ่ะนี่คือผลงานของเรานะในรายการเอเชียนคัพ
อืมก็หวังว่า
ใช่
เดี๋ยวลุ้นเรื่องการถ่ายทอดสดแล้วก็หวังผลงานด้วย
อืม อืมอืม
ใช่นะครับ แล้วก็ในวันนี้ในช่วงค่ำนะนักเตะทีมชาติไทยก็จะเดินทางสู่กาตาร์แล้วนะฮะเป็นนักเตะ
ค่ะ
อ่า
ทีมสุดท้ายว่างั้นเถอะที่เดินทางไปถึงกาตาร์ทีมอื่นเขาไปถึงก็หลายวันมาแล้วนะ
อืม
เออนะฮะส่วนเราเนี่ยก็จะเดินทางในวันนี้
อืม
นะครับ ก็ใครที่เป็นแฟนฟุตบอลอยากจะไปส่งนักกีฬาก็เชิญได้นะฮะ
อืม
ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา